สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีสวยๆกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะคัด ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมที่เป็นฟอร์มกอมาให้ทุกท่านนั้นได้ไปเลี้ยงต่อไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับผม วันนี้ที่จะมาทำการขายนะครับผมก็จะมีหลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวเดินสำรวจให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับผมเผื่อใครกำลังเล็งหาตัวไหนอยู่นะครับผม นี่ครับ นี่มีแต่กอแบบ สวยๆนะครับผม ครับ มาเริ่มกันที่ บอนสีพระนครกันนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่นะครับผมเป็น กอค่อนข้างที่จะสวยนะครับฟอร์มกอธรรมชาตินะครับผม กระถางนี้ได้ห้าต้นใหญ่แล้วก็มีหน่องอกขึ้นประมาณสามหน่อรวมกันทั้งหมดเป็นแปด ต้นนะครับผม กระถางนี้นะครับ เอ่อ เป็นพุ่มสวย แบบธรรมชาตินะครับผม กระถางนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมเผื่อใคร ชอบบอนตัวนี้และเล็งหาอยู่นะครับผม ต้นนี้หัวค่อนข้างที่จะใหญ่และแก่จัดนะครับผมเนื่องจากใช้เวลาเลี้ยงมาเป็นปีกว่าแล้วนะครับผม ก็จะมีการแตกหน่อกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบไม้ฟอร์มโกธรรมชาติก็ เหมาะเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผม มาต่อกันที่พญาพันวังกันนะครับผม สำหรับพญาพันวังนั้นจะเป็นไม้ ตัวหนึ่งที่ ผู้คนชอบสะสมกันนะครับเนื่องจากเวลาเขาจะแดงนะครับเวลาเขาแก่จัดนะครับผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดนะครับผมใบเขาจะพันบิดม้วนสวยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ นี้ถ้านับ รวมหน่อเล็กด้วยนะครับผมก็จะได้ หกเจ็ดต้นเลยนะครับผมนี่ครับ ให้ชมฟอร์มกอเขานะครับผมกระถางนี้นะครับผม อ่าผมจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมจริงๆเผื่อใครชอบพญาพันวังไซส์นี้นะครับผมไปตั้ง อ่าเป็น พุ่มเป็นฟอร์มสวยนะครับผมนี่ อ่ามาต่อกันที่บอนฟอร์มกอใหญ่ๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้ คือกระถางนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบตระกูลฮกหลงนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเพชรพันล้านนะครับผม ซึ่งเขาจะมี เอกลักษณ์คือเป็นเม็ดกระจายตามใบนะครับผมกระถางนี้ค่อนข้างที่จะเป็นต้นใหญ่นะครับผมเนื่องจากเป็นหัวที่ใหญ่นะครับการกัดสีของเขานะครับผม นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับผมกว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้นะครับผมทุกคนที่เคยเลี้ยงเพชรพันล้านจะรู้ดีต้องใช้เวลานานมากๆนะครับผมถึงจะเป็นลักษณะกัดหมดอย่างนี้แล้วก็จะเป็นกระดูกออกขาวๆนะครับผมทุกท่าน นี่ครับคล้ายๆฮกหลงแต่ว่าจะหายากกว่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับตามชาวบ้านทั่วไปอาจจะบ่มีปานใดนะครับผม มาเบิ่งความสวยงามกระถางนี้กันนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับเป็นต้นแม่ก็ต้นเท่า เอ่อเกินนิ้วโป้งมือเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับแต่ว่ามีหน่องอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ กระถางนี้คนที่ชอบไม้ฟอร์มกอธรรมชาตินะครับจะ มีความชอบเป็นพิเศษเนื่องจากเวลาเราเลี้ยงไปนะครับผมหน่อเล็กๆบริเวณข้างๆก็จะแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมกระถางนี้ได้ประมาณสักสิบห้าต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่มากๆสำหรับต้นแม่พันธุ์นะครับผม กระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมเผื่อใครชอบไม้ใบใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับผม ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมทุกท่าน สมบูรณ์มากๆครับตัวนี้ยอมรับเลยนะครับผมเพราะว่าหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมทุกท่าน นี่สวยครับผม กัดสีชมพูสวยมากๆเลยนะครับผม อ่าไปต่อกันที่กระถางอื่นๆกันต่อซึ่งวันนี้นะครับผม มีไซส์แม่พันธุ์หลายกระถางอยู่นะครับผมมาต่อกันที่กระถางนี้กันดีกว่าเนื่องจาก เอ่อเผื่อใครชอบแบบไซส์อลังการงานสร้างก็ต้องกระถางนี้เลยนะครับผมเทียบฝ่ามือให้เบิ่งว่าประมาณสักสามสี่ฝ่ามือเลยนะครับผมต้นนี้คือบอนสีพญามนนะครับผมซึ่งกระถางนี้นะครับผมสูงประมาณแปดสิบเซนได้นะครับผมใบใหญ่อลังการมากๆนะครับผม นี่ครับบอนสีพญามนก็เป็นบอนเก่าตัวหนึ่งที่น่าเก็บน่าอนุรักษ์นะครับผมถ้าใบใหญ่อย่างนี้หัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูลำต้นและหน่อเขานะครับ เนื่องจากกระถางนี้นะครับผมเป็นไส้แม่พันธุ์ขนาดใหญ่นะครับผมก็มีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่ครับผมมีหน่อ งอกขึ้นเพิ่มประมาณ สี่ห้า หน่อแล้วก็จะได้ต้นใหญ่สามต้นรวมรวมกันแล้วจะได้ประมาณแปดต้นนะครับผม กระถางนี้นะครับผม สวยงามนะครับอลังการนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้สีน้ำตาลเข้มนะครับผมกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบรวมส่งครับเผื่อใครชอบไม้ไซส์อลังการงานสร้างอย่างนี้นะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม เพราะว่าจำนวนต้นและหน่องอกขึ้นมานั้นจะคุ้มมากๆนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมใหญ่กว่าทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับกระถางเล็กที่ ปลูกไว้นะครับผม นี่ครับความสูงนะครับ สุดยอดนะครับผมตัวนี้ มาต่อกันที่ กระถางนี้กันดีกว่านะครับผมเนื่องจาก มีคนสอบถามมาเยอะสำหรับฮกหลงขาวนะครับ สำหรับฮกหลงขาวนั้นเป็นไม้ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากนะครับผมแล้วก็ไม่มีทั่วไปนะครับอันนี้จะ สำหรับนักสะสมแบบของหายากๆแปลกๆนะครับสวยๆเพื่อ เพื่อไปประดับสวนนะครับผมกระถางนี้นะครับผมผมซื้อมาตอนที่ราคาเขาแพงๆอยู่นะครับผม นี่ครับค่อนข้างที่จะโตช้าพอสมควรนะครับผมอันนี้เลี้ยงมา เกือบเกือบปีแล้วนะครับผมได้แค่นี้แหละครับผม นี่ครับแต่ว่าเป็นไซส์แม่นะครับผมแล้วก็จะมีเม็ด คล้ายๆนาลายเรืองภพนะครับผมเวลาเขาใบแก่มาเขาจะออกเป็นกระดูกเขียวๆนะครับผมตัดกับสีเขียวอ่อนนะครับผมแต่ว่าเวลางอกยอดใหม่เขาจะเป็นสีขาวโพลนอย่างนี้เลยนะครับผม กระถางนี้ได้สองต้นแม่นะครับผมนี่จะให้ชมเบิ่งแต่ว่า เออถ้าเขาไปเลี้ยงตัวสักหน่อยก็ น่าจะงอกหน่อเพิ่มเติมแล้วนะครับเนื่องจาก เอ่อมีหัวแล้วนะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับเผื่อใครชอบ เอ่อ งานสะสมที่หายากๆแล้วก็เป็นไส้แม่พันธุ์แบบนี้นะครับผมว่าโทรมาติดต่อแอดไลน์มาก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ ชอบบอนตัวนี้ชมกันต่อที่ บอนตัวนี้นะครับเป็นฟอร์มธรรมชาติปีกกินนารีนะครับผมซึ่งปีกกินนารีนั้นถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมจะเป็นลายสวยนะครับผมทุกท่านใบเขาจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าใบเขาจะแข็งนะครับ กอนี้ ลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่แข็งแรงดีมากๆนะครับผมแล้วก็ได้จำนวนเจ็ดต้นต่อหนึ่งกระถางนะครับแล้วก็รอหน่อใหม่งอกขึ้นมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเขาเป็นหัวเอ่อค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับปลูกมาปีกว่าแล้วสำหรับกระถางนี้ กระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผม สำหรับคนที่ ชอบ ปีกกินนารีสวยๆนะครับฟอร์มธรรมชาตินะครับผม แล้วก็คนที่ชอบสะสมไม้ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ก็มีความแข็งแรงและก็สมบูรณ์เหมือนกันนะครับผมเป็นใบ แข็งๆนะครับผมอันนี้คือบอนสอพิญญานะครับเผื่อใครชอบไม้โทนชมพูก็เลยมานำเสนอนะครับฟอร์มใกล้เคียงกับปีกกินนารีนะครับแต่ว่าสูงกว่า เล็กน้อยนะครับผมกระถางนี้นะครับมี หกเจ็ดต้นนะครับผมแบบต้นใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูลำต้นเขานะครับผมเขาจะมีเป็นเส้นสะพานวิ่งขึ้นไปนะครับผมเนี่ยครับเจ็ดต้นใหญ่ขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผม นั้นใครชอบไม้ฟอร์มโกฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยอย่างนี้นะครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ นำมาให้ได้คัดสรรกันนะครับผมใครที่สนใจกระถางไหนนะครับผมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามรายละเอียดหรือว่า ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับผม นี่ครับมีต้นไม้อื่นๆที่น่าสนใจหรือว่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมต้นไหน ก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่าติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมี คลิปอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ